สวัสดีครับ สวัสดีนะนะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ผมนะสมหมายแตกนะครับ วันนี้ก็ออกมาเช็คหมายครับมาเจอคลองเนี้ย สภาพหมายก็จะเป็นเนี่ยครับ เป็นแบบนี้เลย จะมีช่องมีแหนแล้วก็มีที่รกบ้างครับ ก็เหยื่อที่ผมจะใช้นะครับ ก็เป็น เจ้ากบยาง S สาม นะครับเหยื่อจากค่ายโคราชา ตัวนี้ ก็ ค่อนข้างลมนะครับวันนี้ลมแต่เช้าเลย เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเจ้า S สาม จะมีผลงานไหม ไปครับไปลุยกัน ลองดูครับ น่าโดนนะ แต่มันจะโดนหรือเปล่า โอ้โหไปเกี่ยว ผักเน่ามา สวนลมเลยครับ ประเด็นมันเนี่ย อุ้ย เหี้ย โอ้ยไม่ได้มองครับ ได้เลยอ่ะ ไม่ได้มอง โอ้ย อืม อือหืออื้อหือ โอ้โหโดดเบาๆ อุ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้ยลำบาก น่าโดนมากครับ ฝั่งนี้ครับ โอ้ แดดมันส่องครับ ตัวแรกผมไม่ได้มองนะครับ เสียดายไซส์ก็น่าจะสวยอยู่ครับดูจากการกัด แต่ ตัวนี้กัดไม่ได้รุนแรงเหมือนตัวแรกครับดูดเบาๆแดดแรงมากครับ ไซส์เนี่ย สวยครับตัวเนี้ย สวยๆอ้วนๆเลย นี่ สกัดเป็นกบยาง S สาม นะครับ เหยื่อจากค่ายโคราชาครับสีเทาตัวนี้ เทาเอาเรื่องครับ นี่ สวยๆอ้วนๆยอดมากหมายก็สวยครับเพราะว่าน้ำกำลังลง ช่วงก่อนหน้านี้ฝนมันตกน้ำมันขึ้น ลมมาทางไหนเนี่ย ก็หมายสภาพหมายแบบนี้ก็ต้องค่อยๆเคาะต้องใจเย็นนะครับ action มันออกได้ไม่เต็มที่อยู่แล้วเจอพวกแหนเจอพวกอ่า ผักตบที่มันเน่าๆอ่ะเราก็ต้องค่อยๆสะบัดข้อมือช่วยนะครับก็ใช้งานได้ผลครับ นี่ โอเค ลุยกันต่อครับลมก็แรง S สาม ใบพัดแยกแดกยับทุกหมายสื่อรถ ดูครับ โอ้ จะโหดอะไรปานนั้น กัดกระชากเลยนะครับ เดี๋ยวไปก่อน โหดจัดครับตัวนี้ กัดกระชากเลย งัดสวน มันสายมันจะกระตุกแล้วครับผมก็เลยงัดสวน ไอ้แก อ่ะ ไซส์เนี่ยครับโหดมาก ไซส์กำลังครับ กัดเป็นกบยาง S สาม นะครับเหยื่อจากค่ายโคลชานะสีส้มตัวเนี้ย เต็มเต็มถ้าไม่เต็มนี่ไม่ได้ตัวหรอกครับ ก็กัดกระชากไปเลย คือกัดแล้ววิ่งครับโคตรเซียนนะปลาแถวเนี้ย บอกเลย <laughs> โอเคกับหมายแหนก็ใช้งานได้ผลนะครับ ลมก็แรง ลุยกันต่อครับ S สาม ใบพัดแยกแดกยับทุกหมายสื่อรถ น่าโดนมาก น้ำก็ไม่เยอะน้อยๆ อุ้ย กัดกระชากเลย จนได้นะครับน่าจะเป็นตัวที่มันดันน้ำนี่แหละ เชี่ยวเหมือนกันนะ น้ำนี่น้อย กว่าจะกัด หลายไม้เหมือนกันครับปลามันค่อนข้างเชี่ยว แต่หมายสวยมากน่าโดน ผมเดาว่ามันน่าจะหลบอยู่ในแหนนะ โอเครู้เรื่องครับตัวนี้ ไซส์นี่ครับสวย อ่ะเดี๋ยวให้รถไปก่อนครับ
เฮ้ยถนัดเลยเฮ้ยตัวใหญ่เลย
อ่ะนี่ครับ ไซส์สวยเลยตัวนี้ ก็ เอออย่าเพิ่ง จับไม่ถนัดนะ โอ้ยเดี๋ยว ใช้ gripper ดีกว่ามั้ง gripper ดีกว่าครับ โอ้ย อ่ะ gripper ดีกว่า นะครับ สกัดเป็นกบยาง S สาม นะครับเหยื่อจากค่ายโคราชาสีเขียวนะ ก็คือมันทะลุปากล่างนะครับผมจับไม่ค่อยถนัดเดี๋ยวตัวเบ็ดเข้ามือ อ่า ว่าจะไม่ใช้แล้วครับ นี่ไซส์สวยๆอ้วนๆนะครับก็ เคาะไปเรื่อยครับ ตี ตามแหนครับค่อยๆลากออกมาค่อยๆลากนะเพราะว่าน้ำน้อยๆเอง โอเคเดี๋ยวลุยกันต่อครับรู้เรื่องเลย S สาม ใบพัดแยกแดกยับจุงไม้สื่อรถก็ น่าโดนมาก อุ้ยอยู่ปะวะ เชี่ยโอ้ย โดดครับ อือหือ ลองดูครับ โดน ไซส์สองไซส์สามมาจะขึ้นยังไงล่ะเนี่ย โดนนี่วะ โดนนี่วะ โอ้ยอยู่นะ สักครู่นะครับ จะบอกนะว่าจะถึงแล้วหลุด ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ โอ้โหแดดส่องหน้าเปล่าเนี่ย ดูพื้นที่ครับ พื้นที่มันลำบาก อ่า ตีไปตีมากัดจนได้ครับ ไซส์นี้ ก็ ไม่โตมากครับ นี่ กัดเป็นกบยาง S สาม นะครับ เหยื่อจากค่ายโคราชานะ สีเทาตัวนี้ครับ กับปลาช่อนไซส์นี้ ถ้าโดนใหญ่ๆมาจะเอาขึ้นยังไงไม่รู้นะ <coughs> ภาพหมายมันค่อนข้างรกแล้วพื้นที่ดูเลยครับ <laughs> โอเคก็ยังเอาตัวมาได้ครับ ถ้าโดนไม่เต็มนี่ยังไงก็หลุดครับ ดูสภาพหมาย โอเค เดี๋ยวลุยกันต่อครับ S สาม ใบพัดแยกแดกยับทุกหมายสื่อรถ ก็โอเคครับ ได้เวลาต้องกลับแล้ว ตอนนี้ สิบโมงครับ ต้องกลับ ก็ได้มา สี่ สี่แต้มมั้ง สี่แต้มครับ กับการลุยหมายแหนนะครับ ก็ได้ตัวบ้าง วัดหลุดบ้าง ส่งไม่ทันบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาของการตกปลานะครับ ก็ยังไงก็ฝากผลงานไปด้วยนะครับ เจ้ากบยาง S สาม เหยื่อจากค่ายโคราชา เดี๋ยววันหน้าต้องมาซ้ำแน่นอนครับ สวยมากเลย แต่วันนี้หมดเวลาก่อน โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อน สำหรับคลิปหน้าจะไปทางไหนก็ฝากติดตามช่องน้อยๆด้วยนะครับ นัทสมหมายแตก สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ